การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านนะครับบลูเวฟชลบุรีต้อนรับการมาเยือนของราชนาวีของผู้บรรยายอยู่กับผมชูศักดิ์วงศ์ทองดีครับรับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้ครับกิติพานุวงศ์กิตอรัญสัญลักษณ์สราวุธพลาพฤกษ์ มาชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เป็นเกมระหว่างบลูเวฟชลบุรี พบกับราชนาวีนะครับ ก็เป็นเกมนัดที่ สิบสาม ครับนัดสุดท้ายก่อนจบเลกแรก ในช่วงต้นเกมนี้เจ้าถิ่นถือว่าบุกหนักเลยและได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจากสราวุธพลาพฤกษ์ครับในนาทีที่สี่ ก็ต้องการเก็บสามคะแนนให้ได้ครับเพื่อที่จะ ไล่ตามห้องเย็นท่าข้ามแล้วก็แบ็คเพิร์ล นี่เป็นประตูที่สองครับโอ้โห เล่นกันด้วยความเข้าขารู้ใจครับเฟลิเป้เลเต้กับทางโรดิโก้คามาโก้ครับ บวกเพิ่มเข้าไปเป็น สองต่อศูนย์ในนาทีที่หกนะครับ นี่เป็นจังหวะยิงของปานัทที่น่าจะได้ประตูที่สามแต่ว่ายิงข้ามคานออกไป มีโอกาสเยอะนะครับชลบุรี แทบจะพับสนามบุกเลยนะครับครึ่งแรก และนี่เป็น ลูกที่สามนะครับจากสุภวุฒิเถื่อนกลางกับตัวยิงได้อย่างสุดสวยเลยครับ นี่ครับ สลัดการประกบของสุทธิพงษ์เข้าไปยิง สิบนาทีเท่านั้นนะครับ ชลบุรีทิ้งห่างราชนาวีเป็น สามประตูต่อศูนย์ ราชนาวีก็พอมีโอกาสบ้างครับจาก สุทธิพงษ์ศรีอ่อน แล้วก็อีกครั้งจากวิภูสนะนะครับแต่ก็ยังไปติดเซฟของธีรวัฒน์ และนี่เป็นประตูที่สี่เลยนะครับของชลบุรี ลูกยิงอันทรงพลังของโรดิโก้ครับเท้าซ้ายของเขาครับกระดำเข้าไป ก็ยิงต่อเนื่องจริงๆครับประตูที่สิบแล้วในฤดูกาลนี้ของ โรดิโก้ครับนักเตะใหม่ของชลบุรี นี่เป็น ลูกยิงของสุภวุฒินะครับ ทำให้ชลบุรีนั้นทิ้งห่าง ห้าต่อศูนย์ แล้วก็เป็นลูกที่สองของสุภวุฒิด้วยครับในเกมนัดนี้ ลงมาใช้เวลาไม่มากครับแต่ว่าถือว่าคมกริบเลยครับสุภวุฒิเถื่อนกลาง จากนั้นเนี่ยราชนาวีก็มาได้ประตูตีไข่แตกนะครับจากพันธวัฒน์ธงชัยครับยิงแสกหน้า ผ่านมือธีรวัฒน์เข้าไป นานๆจะขึ้นมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องเอาให้ได้ครับราชนาวี ลูกที่หกครับของชลบุรีครับจากฝีเท้าของพีรพัฒน์แก้ววิไล หกประตูต่อหนึ่งครับซัดเข้าไปในนาทีสุดท้ายครับก่อนจบครึ่งแรก ครึ่งแรกก็นำอยู่ครับหกต่อหนึ่งครับชลบุรี กลับมาสู้กันต่อครับในช่วงครึ่งหลังนี่ก็มีโอกาส จากลูกยิงของโรดิโก้บอลไป ชนคานวันนี้โรดิโก้ยิงเยอะจริงๆครับในจังหวะยิงไกล แต่ได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น นี่ก็น่าจะได้ครับพลิกหนีไปสวยครับเฟลิเป้เลเต้ แม่แต่บอลไปชนเสาเลยครับ ก็สลับกันขึ้นมาครับทั้ง สลาวุธแล้วก็เฟลิเป้นี่ก็น่าจะได้ประตูเพิ่มแต่มันยังไม่ได้ครับ ลูกซ้ำของกฤษก็ยังไปติดเซฟของผู้การ ผู้การนั้นเซฟเยอะจริงๆครับครึ่งหลังนะครับ ช่วยราชนาวีไว้ ได้เพียบเลยแต่สุดท้ายครับโอ้มาตายลูกลักษณะแบบนี้ครับจังหวะที่เข็นบอลเข้าไปของสุภวุฒิล้มไปแล้วด้วยนะครับยังยิงเข้าไปได้ ก็เป็นแฮตทริกของ สุภวุฒิด้วยครับ ยิงเข้าไปในนาทีที่สามสิบสี่ทำให้ชลบุรีทิ้งห่างเป็นเจ็ดต่อหนึ่ง แล้วก็มาได้ลูกปิดกล่องจากรณชัยจุงวงสุขครับยิงลอดขาผู้การเข้าไป นาทีเดียวได้มาสองลูกเลยครับชลบุรี เป็นแปดต่อหนึ่งครับ ก็จบเกมนะครับ บลูเวฟชลบุรีเอาชนะราชนาวีไปได้แปดประตูต่อหนึ่ง ก็จบอันดับสามครับในช่วงเลกแรกนะครับ